ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถนนดวงจันทร์นะฮะ โอ้โห สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านฮะ วันนี้ช่องอยู่ในช่อง เอ็ม พี Biker Channel
I wanna feel alive, feel the blood inside my veins. I wanna slow the time, will you slow it down with me? I think I need to find what it means to be okay. It's broken by design, can't live life without some pain, yeah. And I know I'll keep running, no, I'll be something you won't see me coming. I throw, I keep punching, I grow, I keep hunting. No, I need nothing, supposed to be something so close to me jumping, yeah. In the worst kind of way, you took all of my time and didn't give it back to me. Wasn't enough, and I don't know.
ก็ อาทิตย์อาทิตย์กว่าๆนะไม่ได้ลงคลิปนะ ฝนมันตกนะฮะ <laughs> วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่าก็ น่าจะไม่ตก วันนี้ผมจะเดินทางไปเอ่อซื้อของในเมืองเล็กๆน้อยๆนะวันนี้ก็มีแค่นี้ หลังจากที่อ่า ทำคลิปรีวิวโปรเจกต์รถคันนี้ไปครับปิดโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วก็ ไม่รู้จะแต่งอะไรเพิ่มแล้วก็ตอนนี้ก็จะ service ตามระยะไปเรื่อยๆนะฮะ ล่าสุดนี่ผมเพิ่งมาเปลี่ยนสเตอร์ไปนะฮะสเตอร์เดิมมัน สิบห้าสี่สิบเจ็ดนะฮะก็เลยลดมาเป็นสิบห้าสี่สิบห้านะฮะเพราะว่าเอ่อ จากการใช้งานจริงๆเนี่ยเดินทางไกลเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะฮะก็คือถ้าสมมติเวลาเรายกคันเร่งแล้วมันจะมันจะเหนื่อยเลยเราคือรอบจะหายเลยนะฮะ ทีนี้ลองรถมาสองฟันดูนะฮะอันนี้เพิ่งเพิ่งไปเปลี่ยนมากำลัง run-in นะฮะ ก็ เดี๋ยวไว้ผมขอเก็บข้อมูลก่อนนะฮะเดี๋ยวจะมาพูดความรู้สึกอีกทีนะฮะ ต้องใช้งานไปอย่างน้อยสักสองสามโลสองสองสามร้อยโลก่อนนะฮะ โอเคฮะ ผมจะมาพูดถึงว่าทำไม ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยรายการท่องเที่ยวถ่ายภาพนะฮะก็เอาจริงมัน ผมเพิ่งสอบปลายภาคบางวิชาเสร็จนะฮะวันนี้ก็มีสอบวิชาแต่สอบปลายภาคไปที่ที่แล้วนะฮะ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ สองสามวิชานะฮะที่ยังไม่ได้สอบ ก็บวกกับช่วงนี้ก็ไม่ว่างด้วยนะครับถ้าใครติดตาม เอ่อเพจ Nat ZaZa Photographer นะครับผมก็ เมื่อวันที่ที่ผ่านมานี้ ไป ถ่ายงานของมหิดลนะฮะ วิ่งเข้า ศูนย์อุทยานนาราศาสตร์นะฮะ ฝนตกฮะ <laughs> ถ่ายรูปทำน้ำฝนนะฮะ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ก็จะมีถ่ายรูปของดอยสะเก็ดรันนะฮะวิ่งที่ สวนทวีชนนะฮะ แล้วก็จะมีอีกทีวันที่ยี่สิบห้ากันยานะฮะ อ่าน่าจะที่เอ่อแม่แตงนะวิ่งป่าราบเลยไม่แน่ใจนะฮะ บอกเลยว่างานวิ่งถ้าไม่นับถ้านับงานที่แล้วก็ติดกันสามอาทิตย์เลยนะไม่ค่อยมีเวลาได้ถ่ายคลิปเลยนะฮะ แล้วก็ท่องเที่ยวถ่ายภาพเนี่ย ตอนนี้คือผมมี มีแผนไว้ว่าผมอยากจะไปล่องแพอ่าอยากจะไปล่องแพนะฮะ น่าจะที่แม่วางนะเอออยากไปอยากไป ผมวางแผนไว้เป็นช่วงฤดูหนาวนะเพราะว่าเออจะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องเอ่ออุปกรณ์กล้องนะฮะ โอ้มัสแตงสีแดง อ๋อจริงกล้องที่ผมใช้ก็คือ Canon อี โอ เอส เอ็ม ห้าสิบ ก็ไม่ถูกกับน้ำอยู่แล้วนะฮะ GoPro สี่ก็ไม่ค่อยถูกนะฮะเฉพาะ body มันนะฮะ โอ้มัสแตง ก็จะ ไปที่แม่วางก็ไม่รู้เดือนไหนน่าจะเป็นช่วงธันวามั้งธันวาพฤศจิกานี่แหละ การท่องเที่ยว comeback แน่นอนนะฮะ หรือไม่ก็เร็วๆนี้อาจจะไปเที่ยวสักที่นะฮะ ตอนนี้ก็ แผนไว้ก่อนนะฮะเอาเวลาเอาเวลาทุกคน เอาเวลาผมว่างแล้วก็ เวลาของเพื่อนในกลุ่มด้วยนะฮะ ตอนนี้เวลาเก้าโมงกว่านะฮะ เราก็จะขับตามเส้นทางนี้ไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โซ่สเตอร์มาเพิ่งใหม่ผมยังไม่กล้าบิดเยอะเลย ก็ตอนแกะออกมาสเตอร์หน้านี่คืองอเลยฮะโอ้โห ถึงว่าบิดไม่ค่อยไปมันตั้งจนตึงตึงแล้วก็หย่อนนะฮะ ถ้าเป็นสเตอร์สี่สิบเจ็ดเนี่ยผมว่ามันมันวิ่ง วิ่งช้าๆเนี่ยมันกึกกึกกักกึกกึกกักนะฮะ อันนี้ก็มาสิบห้าสี่ห้ารู้สึกว่าว่ามันวิ่งขึ้นเยอะเลยนะฮะ โอ้ ซี บี สามร้อย เอ่อมีอย่างหนึ่งที่เร็วๆนี้น่าจะทำก็คือรีวิวรถเอ่อสมาชิกในกลุ่มแล้วก็ ออกทริปกันสั้นๆนะฮะไม่ได้ออกทริปแบบไกลๆนะฮะ เอ่อไว้ถ้ามีโอกาสนะฮะ ถ้ามีโอกาสได้กลับไปบ้านเกิดเขาก็จะทำคลิปกลับไปบ้านเกิดด้วยนะฮะ GoPro ตัวเดียวเฟี้ยวตลอดทางนะฮะ ไม่ใช่แล้วฮะ ก็ระยะทางจากเชียงใหม่ไปอุตรดิตถ์ก็สองร้อยกว่าโลนะฮะ ก็อาจจะไม่ ไม่ได้ถ่ายตลอดนะเพราะว่า GoPro มีแบบ มีมันมันเรียกว่ามันถ่ายไปชาร์จไปไม่ได้นะฮะ เพราะว่าช่องชาร์จมันกลายเป็นช่องต่อไมค์เรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามี GoPro ดีๆก่อนฮะเดี๋ยวจะอะแดปเตอร์ไมค์แปลงฮะชาร์จไปถ่ายไปนะฮะ ที่ผมเล็งไว้นะตอนนี้ก็น่าจะเป็น GoPro แปดแล้วก็ GoPro เก้าอ๋อผมเพิ่งเห็นผมเพิ่งเลื่อนเลื่อนดู YouTube เมื่อเช้านี้นะฮะ เอ่อช่องซูคาเมล่าอ่าได้เปิด ได้มี GoPro สิบเอ็ด มานะฮะก็น่าจะเปิดตัว อยู่ดีๆก็เปิดตัวบ้างฮะ ก็ติดตามข่าวสารตลอดนะฮะ ล่าสุด GoPro เอ่อสิบเอ็ด เปิดตัวมาแล้วแล้วก็วางน่าจะวางขายเรียบร้อยแล้วนะฮะ งบมีไม่ถึงนะฮะ งบมีไม่ถึงนะฮะ งบมีไม่ถึงนะฮะ
I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit, so sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't waste myself, I find no meaning. Got a wish for change, I just love the feeling. Yeah. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live up. Head down, push forward.
โอเคฮะพอหอมปากหอมคอพอนะฮะ น้ำมันอัตราการบริโภคน้ำมันลดไปเหลือ สี่สิบสี่จุดเจ็ด เลยนะฮะ งานขับชิวๆแล้วนะฮะ ขออภัยถ้าเสียงลมเข้านะฮะ เออ โอ้ย ไม่ได้เห็นแดดเห็นอะไรในขณะแบบนี้มาก็ อาทิตย์ อาทิตย์กว่าๆนะฮะ เมื่อวานมีมาให้เห็นเล็กน้อยแล้วก็ลงนะฮะ เครื่องยนต์รถเครื่องยนต์ได้ร้อนสักทีนะฮะเมื่อวานสองสองสองอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือเครื่องเย็นตลอดเลยนะฮะ กำคันรอบอยู่อื้อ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 เลยนะโอ้โห ชดเชยรอบทำงานนะฮะ เดี๋ยววันนี้ฟ้ามันสวยจริงนะทุกคน
Two thousand years later.
เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายฮะจะไปเอ่อตลาดคำเที่ยงแล้วก็โลตัสนะฮะ เลี้ยวขวาฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ถนนดวงจันทร์นะฮะโอ้โห โอ้โหเอดูโรน่าจะมันนะทุกคนอยากเอามาโดดมากเลย ซี บี ผมไปนี้น่าน่าจะเละฮะ ไม่เหลือเลยฮะ โอเคฮะวันนี้ก็จะเข้าไปซื้อของก็อ่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะฮะก็ ติดตามชมนะฮะว่าจะมีคลิปอะไรลงช่องต่อไปนะฮะก็ ทุกคนอาจจะสงสัยเอ๊ะไม่ลงไม่ค่อยลงคลิปเลยเลิกทำแล้วหรือเปล่าเออไม่เลิกฮะเวลาไม่มีนะฮะ <laughs> ผมจะพยายามลงให้ได้ทุกๆอาทิตย์นะฮะ ถ้าลงทุกวันนี้ไม่ไหวฮะไม่มีเวลาตัดนะฮะ งานก็เยอะนะฮะ โอ้โห slow life มากก็ ถ้าคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ทำคลิปแนวไหนก็คอมเมนต์มาได้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ